ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Ace ช่องที่พาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งยนตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถหรูรถสปอร์ตรถครอบครัวหรือกระบะสุดโหด ถ้าคุณคือคนรักรถที่นี่คือสถานที่ของคุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของวงการยานยนต์ ถ้าพูดถึงชื่อ Hummer สิ่งแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวหลายคนก็คงหนีไม่พ้นภาพของรถยนต์ขนาดใหญ่ยักษ์ทรงเหลี่ยมแข็งแกร่งและบึกบึนแบบทหารวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของความดุดัน นั่นก็คือ 2025 Hummer H1 ที่กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด โดยยังคงคอนเซปต์เดิมไว้ครบถ้วน นั่นคือ ความโหด และพลังมหาศาล แม้ว่า Hummer H1 จะเป็นรถที่ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ช่วงยุค 90 โดยมีรากฐานมาจากรถทหารหุมวีของกองทัพสหรัฐอเมริกา แต่ในเวอร์ชัน 2025 นี้ General Motors ได้ยกระดับมันขึ้นมาอีกขั้นทางด้านเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและแน่นอนเรื่องของพละกำลังที่เรียกได้ว่าดูเดือดและทรงพลังที่สุดในสายพันธุ์ เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก 2025 Hummer H1 ยังคงรูปร่างสี่เหลี่ยมตันสไตล์รถทหารไว้อย่างชัดเจน แต่มาในรูปแบบที่ดูทันสมัยขึ้น ไฟหน้า LED แนวนอนถูกออกแบบให้เข้ากับกระจังหน้าแบบใหม่ ล้อขนาดใหญ่ถึง 20 นิ้วที่สวมยางออฟโรดไซส์ยักษ์เสริมด้วยกันชนเหล็กหน้าหลังที่สามารถใช้งานจริงในสนามสมรภูมิได้แบบไม่ต้องกลัวพัง ตัวถังมีให้เลือกทั้งแบบ 2 ประตูเปิดข้าง แบบ 4 ประตู SUV และแบบเปิดหลังเหมือนรถบรรทุกพร้อมหลังคาที่สามารถถอดออกได้ในบางเวอร์ชันสำหรับใครที่ชอบลุยธรรมชาติหรืออยากสัมผัสอารมณ์ open air แบบแท้จริง ใต้ฝากระโปรงคือหัวใจของเจ้าสัตว์ร้ายคันนี้ 2025 Hummer H1 มาพร้อมเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.6 ลิตร Duramax Turbo Diesel ให้กำลังสูงสุดกว่า 500 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลถึง 1,000 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติอัลลิสันแบบ 10 สปีด ซึ่งเพียงพอที่จะลากรถพ่วงหนักๆ หรือวิ่งขึ้นเขาหินชันๆ ได้แบบสบายๆ หรือถ้าใครต้องการพลังขั้นสุดยังมีเวอร์ชันที่ใช้เครื่องยนต์ LS V8 Supercharged ขนาด 6.2 ลิตร ซึ่งสามารถอัปเกรดกำลังได้ถึง 700 แรงม้าเรียกได้ว่าขับขึ้นเขาลุยทะเลทรายหรือพุ่งทะลุกำแพงก็ยังไหว ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ 4WD Full Time พร้อมโหมดล็อกเฟืองหน้าหลังและระบบล้อกลางที่สามารถควบคุมได้แยก ช่วยให้ปีนป่ายหรือไต่ทางลาดได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบ Air Suspension ที่สามารถปรับระดับความสูงของรถได้ตามสภาพเส้นทาง ช่วยให้ผ่านอุปสรรคแบบสุดโหดได้อย่างไม่มีสะดุด ภายในห้องโดยสารของ Hummer H1 ปี 2025 นั้นไม่ได้แข็งกระด้างเหมือนในอดีตอีกต่อไป แม้ว่าภายนอกจะดิบเถื่อนแค่ไหน แต่ภายในก็ถูกตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม ทั้งหนังแท้หน้าจอทัชสกรีนขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบปรับอากาศแยกฝั่งและเบาะนั่งไฟฟ้าที่มีระบบอุ่นเบาะและระบายอากาศ ครบครันแบบรถ SUV หรู พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ 4-5 คนแบบสบายๆ พร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่สามารถบรรทุกอุปกรณ์แคมปิ้ง อาวุธหรืออะไรก็ได้ที่คุณจะจินตนาการออก และอีกจุดที่ทำให้ Hummer H1 ยังคงเป็นขวัญใจสายออฟโรดคือความทนทาน และการซ่อมบำรุงที่ง่ายโครงสร้างตัวถังแบบ Body on Frame แข็งแรงเหมือนรถถังชิ้นส่วนที่เปลี่ยนได้ง่ายไม่ซับซ้อน และยังสามารถดัดแปลงเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเป็น winch rack หลังคา แทง น้ำมันสำรอง หรือแม้แต่ชุดเกราะเสริมกันกระสุน เรื่องราคานั้นไม่ต้องพูดถึง Hummer H1 ปี 2025 ไม่ใช่รถราคาถูกแน่นอนเพราะมันคือรถเฉพาะทางสำหรับคนที่ต้องการความโหดความดิบและความแตกต่างจากรถทั่วไปรุ่นเริ่มต้นในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 150,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 5.4 ล้านบาทไทยและถ้าเป็นเวอร์ชั่นแต่งเต็มแบบ supercharge หรือ Armored ราคาก็สามารถทะลุ 250,000 ดอลลาร์หรือราวๆ 9 ล้านบาทได้อย่างง่ายดาย หากนำเข้ามาขายในไทยค่าภาษีนำเข้าและภาษีสรรพสามิตอาจทำให้ราคาขึ้นไปแต่ระดับ 12-15 ล้านบาทแล้วแต่รุ่นและออปชันที่เลือกซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเป็นเจ้าของได้ แต่สำหรับคนที่มีความฝันและมีเงินในกระเป๋าพอ Hummer H1 คือรถที่สามารถมอบประสบการณ์ขับขี่ที่ไม่มีใครเหมือนได้อย่างแท้จริง แล้วคำถามที่หลายคนอาจสงสัยก็คือ มันเหมาะกับใคร ถ้าคุณเป็นสายลุยที่รักธรรมชาติ ชอบเดินทางไกลแบบผจญภัยหรือเป็นคนที่ชอบอะไรที่แตกต่าง ไม่เหมือนใคร Hummer H1 ปี 2025 จะตอบโจทย์คุณแบบสุดๆ หรือถ้าคุณเป็นนักสะสมรถหายาก หรือมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการรักษาความปลอดภัย รถคันนี้ก็อาจเป็นทรัพย์สินอีกชิ้นที่น่าสนใจไม่น้อย แม้ว่าในยุคนี้เทรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจะมาแรง แต่ Hummer H1 ก็ยังยืนหยัดในฐานะรถสายดิบสายลุยที่ไม่มีใครมาแทนที่ได้ มันคือไอคอนของความแข็งแกร่งความบ้าพลังและความกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง สำหรับคนที่ยังรักกลิ่นน้ำมันดีเซล เสียงคำรามของเครื่อง V8 และสัมผัสขององค์การขับขี่แบบแท้จริง Hummer H1 ปี 2025 คือคำตอบสุดท้าย และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ 2025 Hummer H1 รถที่นิยามคำว่า Brutal Power ได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งดีไซน์พละกำลังและความดุดันที่ยังไม่มีใครล้มได้ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่จะมาอัปเดตให้คุณได้รู้ก่อนใครทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรถรุ่นใหม่สุดเร้าใจที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณถึงหน้าจอ สวัสดีครับ